สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Abstract Class นะครับ หรือว่า Keyword Abstract ในภาษา JAVA นะครับ ซึ่งลักษณะตัวอย่างของการเขียน Keyword ที่ใช้ Abstract Class ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก่อนอื่นครับเรามาทำความรู้จักกับ Abstract Class ในภาษา JAVA นะครับ Abstract Class ก็จะเป็นคลาสอย่างน้อยที่มี 1 method เป็นประเภทที่เป็น Abstract Method Abstract Class ต้องมีอย่างน้อย 1 abstract method ซึ่งความหมายของ abstract method ก็คือ method ที่มีแต่ชื่อนะครับ มีชื่อ method แต่ว่าไม่มีเนื้อหาการทำงานของตัว method เป็น method ครับต้องถ่ายทอดไปยังคลาสลูกนะครับ แล้วก็ให้คลาสลูกนั้นทำการกำหนดการทำงานของ abstract method ก่อน จึงสามารถที่จะสร้างเป็น object ได้ การกระทำดังกล่าวนั้นเราจะเรียกว่า overriding method มาดูคุณสมบัติของ abstract class กันต่อนะครับ คลาสลูกที่ทำการสืบทอด abstract class ก็จะต้องกำหนดการทำงานของ abstract method ทุก method ก่อนนะครับ abstract class อาจจะมี method ที่กำหนดหน้าที่การทำงาน ซึ่งก็สามารถที่กำหนดได้ ซึ่งสามารถที่จะเรียก method ที่กำหนดการทำงานแล้วว่า concrete method ซึ่งการสร้าง abstract class ครับก็เหมือนกับการสร้าง class โดยทั่วไปต่างกันเพียงมี abstract class อยู่หน้า class โดยมีรูปแบบดังนี้ abstract class นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ class นะครับที่มีคุณสมบัติเป็น abstract class abstract method นะครับ ก็จะกำหนด abstract ไว้นะครับภายในตัวชื่อของ method นะครับ ซึ่งก็จะเป็นส่วนของการประกาศ abstract method ที่มีแต่ชื่อแต่ไม่มีการทำงานนั่นเอง ในที่นี้ตัวอย่างก็คือ abstract void sound นะครับ abstract method ที่ชื่อ sound แต่ว่าไม่มีการทำงานภายในตัว method แต่ถ้าประกาศ abstract class นะครับ และมี method และมีรูปแบบการทำงานอยู่ภายในก็จะเรียกว่า concrete method นะครับ ซึ่งจะมีหรือไม่มีก็ได้ และนี่ก็คือคุณสมบัติของ abstract class ในภาษา JAVA ครับ ขอบคุณครับ